สว่านไฟฟ้าแบบพกพาขนาดเล็กแบบนี้ใช้ดีหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ ซึ่งสว่านไฟฟ้าขนาดเล็กตัวนี้นะ ผมใช้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการประกอบโต๊ะ เจาะน็อตยึดประกอบตู้ประกอบโต๊ะต่างๆนะครับผมก็ใช้ตัวนี้อยู่ตลอดเลยนะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับที่ผมใช้ไขควงในการทำงานนะ ซึ่งก็เมื่อยมือมากเลยนะครับ ก็เลยไปหาซื้อตัวนี้มานะ ใช้งานตอบโจทย์ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเจาะไม้เนื้ออ่อนแบบนี้นะครับผม แล้วก็ไม้เนื้อแข็งนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูนะครับทั้งหมด 2 อย่าง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเจาะดีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ ความหนาก็ประมาณนี้เลยสำหรับหัวนะครับผมเขาก็มีให้เลือกหลายหัวเลยนะครับ เราก็ลองเลือกหัวที่เราต้องการใช้นะครับผมมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเจาะลงไปให้ทะลุเลยนะครับ ลงไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะครับอืด โอเค ทะลุแล้วนะครับผม ซึ่งสว่านตัวนี้นะครับ สามารถกลับทางได้นะครับ โดยให้มากดตรงนี้นะครับ หัวตัวนี้ก็จะกลับด้านนะครับผม ถ้าเรากดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเจาะเข้าไปนะครับ ถ้าเรากดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นการกลับด้านนะ ก็เดี๋ยวจะถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะไม้อันนี้กันนะครับผม ซึ่งเนื้อเนี่ยจะแข็งกว่าไม้อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้ดอกสว่านตัวนี้นะครับ เจาะนำเข้าไปก่อนนะครับผม ก็เจาะนำลงไปประมาณสักนิดหน่อยนะครับผม เพื่อให้เวลาเราเจาะสกรูเข้าไปเนี่ยจะได้ง่ายๆนะครับ สว่านตัวนี้มีไฟด้วยนะครับผม ทำให้เรามองเห็นในเวลากลางคืนหรือว่าในที่มืดได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเจาะสกรูเข้าไปกันนะครับ โอเค ลงไปได้เกือบมิดเลยนะเดี๋ยวลองฝืนอีกที ลงไปเกือบมิดเลยนะครับ ก็ถือว่ากำลังของเจ้าสว่านตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับผม สว่านไฟฟ้าตัวนี้นะครับ สามารถปรับให้เป็นแนวตรงได้นะครับ ก็ให้มากดตรงนี้นะครับ ทางด้านบนนะ กดไปนะครับ แล้วก็บิดนะครับ มันก็จะเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการใช้งานได้นะครับ ถ้าต้องการบิดกลับมานะครับ ก็กดไปที่เดิมเลยนะ แล้วก็บิดกลับมา ก็จะมาอยู่ในลักษณะเดิมนะครับผมท่านใดที่สนใจสว่านไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ช่วยให้งานของเราเสร็จง่ายขึ้น เสร็จไวขึ้น และเราก็ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วยนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลือง มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการเก็บก็ไม่ยากเลยนะครับผม แล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปในกล่องได้เลยนะครับ เขามีกล่องแถมให้นะครับอ้อลืมบอกไปนะครับ สว่านตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ งานในบ้านก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับ